เอาละครับทุกคนก็ได้เวลาแล้วนะฮะที่เราจะมาเปิดตู้ยูตะกันนะครับก็นี่ฮะข่าวดีก็คือเราได้ตั๋วมาฟรีๆด้วยนะครับ10ใบนะฮะก็คือ1 multi นั่นเองนะฮะก็ดีมากๆนะครับในจุดนี้ก็จะทำให้เรามีโอกาสใกล้เคียงที่ได้ยูตะมากขึ้นนะครับแบบฟรีๆเลยนะฮะเขาคงเห็นว่าแบบเล่นเกมมาขนาดนี้นะฮะถ้าไม่มีอะไรแบบนี้เดี๋ยวคนจะด่ากันแย่หรือเปล่านะฮะโอเคไปเราก็รับมันไปเลยฮะไปดูตู้กันเลยนะฮะก็นี่นะครับอย่างที่เห็นก็คือตัวนี้ก็เอามาใช้กับตู้นี้ได้เลยนะฮะทุกคนไปดูรายละเอียดกาชากันก่อนนะครับ โอเคก็ ตู้นี้นะฮะทุกคน มีใครบ้างนะครับก็โอเคก็มีทุกตัวนะครับทุกตัวของตู้หลักนะฮะทุกคนแล้วก็มียูตะที่ rate up อยู่ที่ 0.7% นั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็จะมีเรื่องของ memory ที่เป็น memory ไอหน้าหนาวก้าวใหม่นะครับทุกคน รู้สึกว่าเดี๋ยวนะผมขอดูก่อน มันทำอะไรได้ โอเคก็เพิ่มคุณใส่กับกายภาพ 35% 2 turn นะครับทุกคน ใช้ได้ครั้ง6 turn ครั้งโอเค แล้วก็จะมีเรื่องของ heal เลือดตัวเองด้วยถ้าเลือดต่ำกว่า 40% ใช้ได้ครั้งเดียวนะครับถ้าสมมติว่า limit break รอบหนึ่งนะฮะ ก็ยูตะก็ใช้ได้แน่นอนแหละนะครับทุกคนอันนี้ก็เป็นอันที่ดีมากๆเหมือนกันสำหรับยูตะถ้าได้มาก็เป็นตัวเลือกให้ยูตะเหมือนกันนะครับทุกคนแต่ยูตะเนี่ยอาจจะเน้นไปทางเรื่องของการใช้คุณใส่อาจจะแรงกว่านะครับหรือพวกท่าสายเวททั้งหลายนะครับเพราะว่าเนี่ยของ ulti ยูตะมันเป็นท่าสายเวทด้วยนะครับโอเคทุกคนมาได้เวลาลุยกันแล้วนะครับก็ ผมมีอยู่ที่ 35,000 เพชรนะครับหวังว่าเราคงจะไม่ต้องไปทำอะไรไปมากกว่านี้นะฮะก็น่าจะได้ยูตะนะครับทุกคนก็ คือการันตีแน่นอนว่ามันอยู่ที่ 75,000 นะครับแต่ว่าการที่เราได้ตั๋ว10ใบมาเนี่ยก็เท่ากับบวกเอาไปเต็มๆก็เท่าไหร่อ่ะ 3,500 นะครับก็บวกไปอีก 3,000 นะครับจากที่เรามีนั่นเองโอเคไปลุยกันเลยดีกว่านะครับรอบแรกนะครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกันแล้วนะฮะ โอโคสึยูตะต้องมาแล้วนะครับในจุดนี้จัดไปเลย โอเคเริ่มจากตั๋วก่อนนะฮะ โอเค ป้ายสีอะไรดูไม่ทันโอเคมีหมัดสีฟ้านะฮะทุกคน ป้ายสีทองโอเค โอเคเลยนะฮะตั๋วก็ ประมาณนี้สินะครับทุกคน วิสของทาคาดะจัง ก็ อินุมากิผมก็เต็มไปแล้วนะฮะทุกคน เมกามารุ คุกิสกิโนบาระก็สมเป็นรอบฟรีแหละนะครับทุกคนโอเคก็ไปต่อกันครับคราวนี้เข้าเพชรแล้วนะฮะ ก็ใครที่จะเปิดตู้นี้ยังไงก็ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับถ้าชอบวิดีโอนะฮะลืมกดติดตามด้วยนะครับไปลุยกันต่อเลยนะฮะ โอเคป้ายสีม่วงนะครับอันนี้มีลุ้นหน่อยนะฮะ ประกายทมินไปสิมันต้องงี้ดิ จัดมาเลยได้ไหมฮะได้ตัวเดียวผมก็จะหยุดเลยนะทุกคนโอเคโอ้โหมีลุง2ตัวแต่น่าจะเป็น memory ป่ะผมดูไม่ทันนะฮะทุกคน โอเคค่าเวลา
ツナマヨ。
อินุมากิโทเกะ การละเล่นของผู้แข็งแกร่งอันไอ memory นี่ดีมากนะครับสำหรับสายกายภาพ โอเคแผนร้ายซับซ้อน ได้ memory รัวเลยนะครับทุกคนขอยูตะก่อนได้โปรด
強化武装1年。まずは私らから一本取れ。
เซนอินมากิ โอเค
私も
頑張れ私。
โอ้ได้โมโมะนะฮะ
今日は可愛い。
ตัวแรกของผมนะฮะดีเลยนะฮะเผื่อเอาไปใช้ทำอะไรได้สักอย่างเหมือนกันแหละนะครับ โอเคไปต่อกันเลยนะฮะทุกคนมา ป้ายสีทองโอเค ประกายทมินไหม ไม่นะฮะ <laughs> ก็เผื่อใครยังไม่รู้นะครับไอ้ป้ายสีทองป้ายสีม่วงที่ผมพูดถึงก็คือไอ้ป้ายข้างหลังเนี่ยนะครับทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ลุง โอเค
よかった。
มีลุ้นมีลุ้น เซนอินไม
かけられる。
ตัวไหนนะตัวข้างบนสะพานนี้ป่ะอันนี้แหละ
残念ですが、ここからは時間外労働です。
ซันเนนเดส โอ้ my god ซันเนนจริงๆนะครับน่าเสียดายจริงๆมาไป <laughs> นานามิซะงั้นมาจากไหนเนี่ย
ツナマヨ。
โอ้อ่ะหลุด rate ไปเรียบร้อยครับตัวแรก
貴様で後悔はしたくない。
โอเค แต่ rate SSR เราก็ยังไม่แย่มากนะครับในจุดนี้นะครับทุกคน
かけられるわ。
โอเค
新影流簡易領域。
มีวะ ได้นานามิมาเฉยเลยนะครับทุกคนก็ <laughs> จะเอาไปใช้ประโยชน์ยังไงดีเนาะนะฮะโอเคมา ป้ายสีม่วงครับโอเคพูดต่อยังไม่จบเลยครับป้ายสีม่วงเนี่ยจะดูดีกว่าโอเคนั่นไงครับประกายทมินจัดมา ได้โปรดเถอะ โอโคสึยูตะ please น่าจะเป็น memory ป่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีตัวด้วยโอเคมีตัว1มี memory 2อ่ะแผนลายซับซ้อนอีกแล้ว เดี๋ยวเด็กของ memory ใหม่ด้วยสิ โอเค rate สูงกว่าตั้งเยอะทำไมมันออกเป็น พี่น้องใจตรงกันโอเค พี่ชายพี่สาว อันนี้แหละ
残念ですが、
เฮ้ย
ここからは時間外労働。
บ้าปะเนี่ย ออกอะไรสองรอบวะเนี่ยนานามิไอ้บ้า โอ้โห มาอะไรนักหนาเนี่ย
奪われる命を奪うこと。
โอ้โห ทุกคนอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะ มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย งงเลยเดี๋ยวผมขอ ออกเข้าใหม่แป๊บหนึ่งนะครับทุกคนโอเคคือถามว่า rate SSR มันดีไหมเนี่ยมันดีเลยนะครับทุกคนแต่ว่า มันดันออกเป็นไอตัวหลุด rate เฉยอะแล้วออกนานามิ2รอบนี่คืออะไรโอเคมาครับ reset ไปแล้วดูกันนะฮะ โอเคป้ายสีม่วงครับมีลุ้นมีลุ้นประกายทมินไหม ประกายทมินไหมไม่ประกายทมินโอเค ยังไงสิ ขอ SSR หน่อย SSR หน่อย โอ้โหไม่มีสักตัวเลย
福岡文庫
ก็ยากนะครับทุกคน 0.7% เนี่ยก็ไม่ใช่ rate ที่สูงเลยนะฮะทุกคนสำหรับเกมกาชาเนี่ยนะครับทุกคนแล้วก็
奪える命を。
<laughs> จุนเปอีกแล้วนะฮะ จะ SSR ออกมาขอเป็นแบบ โกโจเป็นอะไรก็ไม่ได้นะฮะมาเป็นนานามิ2ตัวนี่คืออะไร โอเคป้ายม่วงครับมา ประกายทมินไปเลยประกายทมินโอเคมา ได้โปรดเถอะ Yuta มาสักทีเถอะ โอเค โอ้โหเป็น memory ครับ memory เนี่ยพอก่อนได้ไหมขอร้องเลยนะฮะ ล้นละ ล้นละ memory เนี่ย โอ้โหแพนด้า2ตัวติดไปอีก นะ memory อะไร โอเคช่วงเวลาของผู้ใหญ่ เรียบร้อยนะครับ มันมีเทคนิคยังไงกันบ้างนะครับทุกคนเกมเนี้ยนะฮะ ดูไปดูภาพเต็มๆนะครับนี่เอาตัวนี้เอาตัวนี้ได้โปรดขอร้องนะครับเอาแค่ตัวนี้เลยตัวอื่นไม่เอาแล้วนะไม่เอาแล้วนะโอเคไหม ไป โอ้โหป้ายทองด้วย ดูไม่ดีเลยหมัดเปล่าโอ้โห เอาแล้วไง เอาแล้วไง อาจจะพลิกอาจจะพลิกใครจะไปรู้ ยอดเยี่ยมครับทุกคนก็อย่างที่เห็นนะฮะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับที่เราจะเปิดตัวละคร ได้สักตัวเนี่ยในเกมนี้นะครับทุกคนก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงควรเก็บไปถึงการันตีหรืออะไรเงี้ยนะครับคนโอเคไปกันต่อนะฮะ มันยากอย่างเงี้ยแหละนะครับทุกคนโอเคป้ายสีม่วงครับมา กายทมินไหม หมัดเปล่าอีกแล้ว ดูไม่ดีเลยฮะ โอ้โหเงียบเวอร์ เงียบเวอร์นะฮะทุกคน แล้วพอจุดหนึ่งเนี่ยพอเราเปิดไปสักพักหนึ่งมันจะไม่คุ้มแล้วทุกคนเนี่ยตัวที่ได้คือมันก็ซ้ำกันไปหมดแล้วอะ
福岡文庫1
โอเคอะยังไม่ได้ตัวนี้เลย เพิ่งรู้ด้วยว่ามีนะเนี่ยคาโมนะ โอเคครับเราเหลืออีกประมาณ 14,000 นะฮะทุกคนก็ประมาณ3รอบกว่านะครับอย่าให้มันต้องเกินตรงนี้เลยได้โปรดเถอะขอร้องนะครับ ได้โปรดเถอะโอโคสึยูตะ please come on โอเคป้ายม่วงครับมา กายทมินไหมไม่ประกายทมินด้วยว่ะ โอ้โหเอาวะไม่เป็นไรครับทุกคนต้องยังมีลุ้นอยู่ยังมีลุ้นอยู่นะฮะป้ายม่วงนี้ก็มีลุ้นอยู่นะฮะ โอ้โห SSR ไม่ออกเลยเหรอ ไม่ออกมากี่รอบอะเนี่ย
福岡文庫
โหโคตรเกลือทุกคน
私の奪える。
โอ้ยจุนเปจะครบแล้วมั้ง
俺の術式は
役立てるよ。
แล้วตัว SR นั่นไงจุนเปครบแล้วแหละมั้งทุกคน คือแบบตัวดีๆอย่างจานยงจานใหญ่ไม่ออกเลยนะ โอเคไปครับไป อย่าให้ต้องเสียเงินได้โปรดขอร้องประกายทมินมาหน่อยไม่มีเลยเหรอ อะไรวะเนี่ย โอ้โห memory เต็มๆนะครับ SSR memory 2อันด้วย พอแล้ว memory เนี่ยได้จะครบทุกอันในเกมแล้วเนี่ย
あなたは排除されるべき。
โอ้ my god
まずは私らから一本取
โอ้ my god โอ้โหอ่ะได้ memory ยูตะแล้วแต่ยูตะยังไม่มา
奪える命を
จ้าจุนเปพอแล้วจุนเปเอ้ยทำไม rate จุนเปมันเยอะจังวะทุกคน เหลือกี่รอบเนี่ย เหลือประมาณ2รอบได้ครับทุกคน โอเคไป ป้ายม่วงครับมา ประกายทมินหน่อยเถอะ โอ้โหไม่มีประกายทมินมากี่รอบแล้วเนี่ย โอเค ขอเถอะยูตาเนี่ย มันจะยากอะไรขนาดนั้นวะเนี่ย โอ้ my god ทุกคน
まずは私らから。
ก็หวังว่าทุกคนจะไม่เกลืออย่างผมแล้วกันนะฮะมัน หนักหน่วงจริงๆนะครับทุกคนเกมเนี้ยนะฮะ กาชาแบบ โคตรโหดอ่ะ
俺の術式は
โอเค
役立てるよ。
โอ้ my god นะฮะทุกคนก็ได้อีก2ทีแหละนะครับมันมีเพชรที่ผมซื้อไว้ด้วยนะฮะก็คงจะเอาไปใช้ได้นะฮะ โอเค ลุยอีก2รอบสุดท้ายเนี่ยแหละมันต้องมีสักอันหนึ่งมาแล้วแหละนะฮะจุดนี้ โอ้โหหมัดเปล่า อะไรกันวะเนี่ย แล้วไม่มี SSR ออกมาเลยทุกคนดูดิ
かけられるわ。
โอ้ my god ก็มาถึงรอบสุดท้ายนะครับ ก่อนที่ผมจะคงจะต้องใช้คาถาอะไรสักอย่างนะครับ ในการอัญเชิญยูตะมานะฮะ แต่ขอให้มันจบที่ตรงนี้เถอะ ได้โปรด จบแค่ตรงนี้ได้ไหมนะฮะ นี่คือเรายังไม่ใกล้เคียงจะได้การันตีเลยทุกคน เพิ่งได้ถึงจุดที่การันตี memory เองนะฮะ เกมแม่งโคตรน่าเลือดเลยนะฮะ แต่คือข้อดีคือโอเค ทุกคนตู้เนี่ยมันอยู่อีกนานนะครับ อยู่อีก 33 วันเต็มๆนะครับ เดือนกว่านะฮะ ดังนั้นเนี่ยมันก็มีเวลาให้เราเก็บเพชรได้พอสมควรนะครับ แล้วมาค่อยๆเปิดกันก็ได้นะฮะทุกคน โอเค แต่ขอมารอบนี้เลยได้ไหมจบๆไปนะครับ จะได้ทำรีวิวออกมาด้วยนะฮะ ยูตะ โอโคสึ SSR ได้โปรดเถอะ ขอยืมพลังของเธอหน่อย มาจัดมาเลยนะฮะ อ้าว เกิดอะไรขึ้น โอเค ไป งงเลย ทำไมมันเข้าไปหน้านั้นแทน โอ้โห ไม่มีประกายทมิฬอีกเลยทุกคน ไม่มีอีกเลย นานามิทำพิษแล้วนะครับ มา2ตัวติดคืออะไร จุดนี้ โอ้โห ฟ้า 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 เหลือง โอเคแหละครับทุกคนนะฮะ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ไม่ง่ายเลยนะฮะทุกคน
かけられるわ。
เกมนี้ ไม่มีอะไรง่ายเลยนะฮะ โอ้โห แล้วตัวซ้ำนี่ก็ได้แต่ซ้ำๆเหมือนเดิม หน้าตาเหมือนเดิมๆหมดเลยนะฮะทุกคน โอเคครับ มา เรามีอีก10ตัวนะครับทุกคน จุดนี้แหละ ต้องมาแล้ว ยูตะ let's go ไป เอาฮะ ป้ายม่วง ประกายทมิฬมันต้องมาแล้วแหละ โอ้โห ไม่มาเว้ย SSR มาบ้างเหอะ โอ้ พัง ทุกคน พังครับ พูดตามตรง อะไรกันวะเนี่ย โอ้โห ช็อก
かけられるわ。
ช็อกมาก
福岡文庫。
อะไรกันวะเนี่ย ทำไมมันดวงมันขนาดนี้วะเนี่ยทุกคน ทุกคนดวงเป็นไงกันบ้างนะครับ ลองคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะฮะ <laughs> คือ นี่มันอะไรกันวะเนี่ย โอ้โห มันจะเกลืออะไรขนาดนั้นน่ะ โอเคครับทุกคนมา หลังจากผมใช้ไสยเวทเพิ่มไปอีกนิดหน่อยนะฮะทุกคนมาดูกันว่าเราจะได้อะไรกันนะครับ ในจุดที่เพิ่มมาอีกนิดนึงนะฮะทุกคน มันต้องมีอะไรบ้างแล้วแหละนะครับ โอเค ไป โอ้โห ป้ายทองจ้า ประกายมินไหม ไม่ สุดยอดแห่งความเกลือนะฮะ โอเคมี SSR ครับเป็นคนด้วยนะฮะได้โปรดเถอะขอจบแค่ตรงนี้ได้หรือไม่ <laughs> ได้โปรด อย่าให้มันไปไกลกว่านี้เลย ตัวนี้หรือเปล่า อ๋อยังตัวนี้ละไม่ใช่ตัวข้างหน้านี่แหละมา ไม่ใช่ตัวข้างหน้านี่แหละอันนี้แหละ
俺も強くなる。すぐに追い越すぞ。
กูมีมาทำไมวะเนี่ย โอ้โห
少しでも。
มาทำไมวะเนี่ยเมกุมิ โอ้ my god ครับทุกคนอ่ะ อีกรอบหนึ่งนะฮะไป ป้ายสีทองด้วย ไม่มีแอนิเมชันโกโจป้ายก็ไม่ม่วงด้วยนะฮะทุกคน วันนี้มันเกลืออะไรกันขนาดนี้วะเนี่ย โอ้โหอ่ะ ตามนั้นเลยฮะทุกคนก็
俺の術式。
โอ้โห อะไรมันจะยากขนาดนี้วะเนี่ย หนักหน่วงมากครับทุกคนจากใจเลยชัดนะครับชัดแล้วนะฮะทุกคนมาลองตั๋วอีก5ใบครับทุกคนมา5ใบ มันต้องมี Yuta สักตัวแหละนะฮะ ในจุดนี้ โอ้โหหมัดเปล่า โอ้โห memory อีกแล้ว memory เนี่ยผมแทบจะมีทุกอันในเกมแล้วทุกคนในจุดนี้นะฮะ มีแทบทุกอันจริงๆมาอะไรเยอะแยะไม่รู้ โอเคอันนี้แหละ ไม่ใช่ โอเค อันนี้แหละ ไม่ใช่ อันนี้แหละ ประกายทมินมันหายไปไหนหมดวะเนี่ย Yuta มันใช้หมดแล้วใช่ไหมโอเคป้ายม่วงครับมีลุ้นมีลุ้นมา ประกายทมินด้วย มันต้องงี้สิ Yuta ได้โปรดมาเถอะ มาเถิด โอ้โห memory อีกอะ ครบทุกอันในเกมจริงๆนะครับทุกคน ตามนั้นเลยนะฮะโอเคมามันต้องได้สักทีสินะครับมาต่อกันเลยนะฮะ ป้ายม่วงโอเค ไม่มีประกายทมินด้วย ยังมีลุ้นนะครับยังดีที่ไม่หมัดเปล่านะฮะมา เอายังอ่ะ โอ้โห memory อีกแล้ว
福岡文庫。
อะไรมันจะเกลือขนาดนี้วะเนี่ย โอ้โห อภิมหาเกลือ
新影流。
มิวะคาซึมิ แผนร้ายซับซ้อนอันที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย โอเค ต่อครับก็ในจุดนี้นะครับผมอีกเท่าไหร่เนี่ย80นะครับประมาณ75แหละนะฮะก็คือเอาตีง่ายก็คือ80ก็คือ8ครั้งใช่ไหม 24,000 ใช้ประมาณ 24,000 นะฮะก็โอเคไปต่อกันครับขอให้มันไปไม่ถึงก็พอได้โปรด โอเคหมัดเปล่า ไปเร็วๆเลยแล้วกันนะฮะ โอ้ my god นะครับทุกคนอ่ะ ไม่รู้จะดูทำไมเหมือนกันนะฮะโอเคไปอีกรอบนึงนะฮะ ป้ายทองอยู่แล้ว หมัดเปล่าด้วยนะฮะ memory อีกแล้ว โอเคมีคน
も理不尽も答える義務がどこにある。
ใครอะโนบาระ โอ้ โนบาระมาจากไหนวะเนี่ย
私は
อ่ะ memory ยูตะมาอีกแล้วนะฮะ memory ครบแล้วมั้งเนี่ยแต่ตัวไม่มานะฮะ โอเคครับก็คงจะประมาณนี้แหละนะฮะเดี๋ยวผมเปิดไอ้หนึ่งครั้งนี้ไปทีนึงก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวเราคงต้อง จบกันแต่เพียงเท่านี้นะครับดวงไม่ไหวจริงๆนะฮะผมวันนี้เนี่ย ก็ นะฮะโอ้โห memory ทิ้งท้ายไปอีก ครบแล้วเนี่ย memory ยูตะนะฮะทุกคนก็ <laughs> ไปดูผลประกอบการกันสักเล็กน้อยนะฮะทุกคนก็ ส่วนใหญ่เนี่ยเป็น memory นะครับตัวนี้ก็มี SSR เป็น อะไรนะโนบาระเป็นนานามิ2ตัวโอ้โหทุกคนคือแบบ หนักหน่วงนะฮะก็ หวังว่าทุกคนที่เปิดนะครับก็จะโชคดีกว่าผมมากๆนะฮะแล้วก็ นะครับก็มันมีเวลาอีกเป็นเดือนนะครับทุกคนก็ผมก็คงจะไปเก็บให้ถึงการันตีแหละนะก็ คงจะน่าจะได้แหละนะครับทุกคนคงไม่พลาดหรอกนะฮะแต่ว่า ในจุดนี้ก็คงต้องประมาณนี้ก่อนนะฮะทุกคนก็ หนักพอสมควรนะครับสำหรับยูตะเนี่ยนะฮะความเกลือของตู้นี่คือ สุดคำบรรยายจริงๆนะฮะทุกคนก็มันจะมีพวกตั๋วฟรีตั๋วฟรีให้มา10อันเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะให้เพิ่มกว่านั้นหรือเปล่านะครับทุกคนแต่ก็ มันจะมีส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของตั๋วเสียเงินนะครับมีตั๋วเสียเงินรอบหนึ่ง10นะครับก็ตามนั้นนะครับทุกคนก็ใครที่ดูชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็อย่าเกลือกันนะครับทุกคนอย่าลืมกดติดตามด้วยนะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม เจอกันครับ